ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ กว่าเราจะรีดเสื้อแต่ละตัวนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ยากพอสมควรนะ มันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับที่ จะรีดตอนไหนก็ได้ก็แค่เสียบ ปลั๊กไฟนะก็สามารถที่จะรีดได้เลย แต่สมัยก่อนนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่า กว่าเราจะใช้เตารีดแต่ละครั้งเนี่ยเราต้อง ทำอะไรหลายขั้นตอนอยู่นะครับ เราต้องไปก่อไฟนะครับ เพื่อที่จะเอาถ่านมาใส่ในนี้นะครับ คือสมัยนี้ก็แค่เสียบแล้วก็สามารถที่จะปรับแล้วก็รีดได้เลย แต่สมัยก่อนกว่าจะ รีดได้เนี่ยมันต้องก่อไฟแล้วก็เอาถ่านร้อนๆนะครับ มาใส่ในนี้เพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับ นี่คือเตารีดธรรมชาตินะครับ ผมยังจำได้อยู่นะครับ ตอนที่ผมเด็กๆ ผมยังทันใช้อยู่ครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนี้บ้านใครยังเหลืออยู่นะครับ บ้านใครยังเก็บรักษาอยู่ครับ ใครที่เก็บรักษาอยู่ก็ขอคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เอาไว้รอง ถ่านนะครับ ก็ให้มัน ไม่ร้อนมากนะครับ จนทำให้เสื้อไหม้นะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็เป็นแบบไก่นะส่วนอันนี้ก็แบบธรรมดานะ วิธีเปิดปิดก็ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นไก่ก็โยกไป ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนะฮะแต่อันนี้ก็ แค่โยกไปข้างๆนะครับผม ก็มันมี2แบบนะครับ ถ้าบ้านใครยังหลงเหลืออยู่นะครับ หรือว่าเก็บรักษาอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่ามีแบบไหนนะครับ ก็ถ้าตามที่ผมได้อยู่ในวงการนะครับ แบบไก่จะหายากหน่อยนะครับ ส่วนแบบนี้ธรรมดานี่ก็มีทั่วไปนะครับ ส่วนแบบไก่จะหายากกว่านะครับ ก็นี่ก็เป็นลักษณะนะครับภายนอกนะครับ ไม่มีอะไรเลยไม่มีใส่ฟงใส่ไฟนะครับ มีแค่แบบนี้นะครับ แล้วก็ เผาถ่านแล้วก็มาใส่ในนี้ แล้วก็วัดกันนะครับ ว่าจะเอาความร้อนประมาณไหนก็ถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ปรับความร้อนตามที่ต้องการ แถมยังมีลูกเล่นหรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ หรืออะไรต่างๆนะครับ ปัจจุบันนี้มีหลายแบบมากนะครับ ก็ทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ มันก็ไม่คลาสสิกเหมือนสมัยโบราณนะครับ ที่กว่าจะได้กว่าจะใช้ได้ต้องไปเผาไฟนะครับทำให้มันเป็นถ่านแล้วก็ เอามาใส่ในเตารีดแล้วก็ปรับใครที่แบบไม่ชำนาญที่จะไม่ชำนาญการปรับหรือว่าการใส่ถ่านนี่มันก็อาจจะทำให้ไหม้ได้ ตรงนี้ก็ต้องไปทำต้องไปศึกษาต้องไปฝึกต้องไปเรียนรู้นะครับ กว่ามันจะมาใส่แล้วก็เหมาะสมพอดีนะครับ ถ้าใส่แบบ ไม่พอดีนี่ก็คือใช้ไม่ได้เลยนะมันร้อนเกินนะฮะ ก็อาจจะต้องไป แช่ให้มันเย็นก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ